ไม่รู้เหรอคะ
ไปหาเอา
นะคะ
ถามอาจารย์ดิครับ
ลิขสิทธิ์นะคะเป็นผลงานที่เกิดจากการใช้สติปัญญานะคะ มีไหมคะ
ไม่มี
แล้วก็ความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็ความอุตสาหะในการสร้างสรรค์ผลงานให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นทรัพย์สินทางปัญญาอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจค่ะ ดังนั้นนะคะ เจ้าของผลงานค่ะ จึงได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายนะคะ แล้วก็ลิขสิทธิ์ค่ะเป็นสินทรัพย์ที่สามารถซื้อขายหรือโอนสิทธิ์ให้กันได้นะคะ
กูอยากให้กูหัวเราะเดี๋ยวกล้องสั่น
ทั้งทางมรดกหรือว่าวิธีอื่น แล้วก็ลิขสิทธิ์นะคะ จะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะทำสัญญาให้ชัดเจนนะคะ จะโอนสิทธิ์ทั้งหมดหรือเพียงบางส่วนก็ได้นะคะ
จดที่ไหนคะไปจดลิขสิทธิ์ที่ไหน
อะไรนะคะ
เดี๋ยวบัง
ที่ไหนคะ จดที่ไหนไม่รู้นะคะกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ขอบคุณเพื่อนมากค่ะ นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเพื่อนๆเคยละเมิดลิขสิทธิ์กันบ้างไหมคะ
บ่อยเลยค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ
เคยละเมิดสิทธิทางเพศอย่างเดียว
เว็บบิด
เว็บบีบ
แว่นโหลดโป๊
โหลดอะไรคะ
หนังโป๊
แล้วแป้งอะคะ
โหลดเพลงค่ะ
โหลดอะไร โหลดเพลงอะคะ
โอแชร์โอแชร์
อ๋อนะคะ
ของก๊อปทั้งนั้น
แล้วก็
เมื่อย
ปัญหาของการละเมิดลิขสิทธิ์คืออะไรรู้ไหมคะตอนนี้นะคะประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ตอนนี้เป็นอันดับ 4 ในประเทศในเอเชียแปซิฟิกเลยนะคะ
หู
ส่งผลเสียต่อชื่อเสียงค่ะ แล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องในประเทศนะคะ แล้วก็ต่างประเทศด้วย แล้วก็การละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ ตรงนี้รวมไปถึงสินค้านะคะละเมิดลิขสิทธิ์ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปนะคะ ทั้งเป็น MP3 โปรแกรมนะคะ หรือว่าจะเป็น DVD ภาพยนตร์นะคะ หรือว่าจะเป็นเกมด้วยนะคะ ไหนใครเคยซื้อแผ่น MP3
หรือว่าไม่เคย
มีใครเคยซื้อหนัง AV ไหมคะ
สมวัติ
3 แผ่นร้อย
วันนี้นะคะ คุณหล่อเปีย DVD จะมาขายแผ่น AV ให้เพื่อนๆด้วย
มียบี
ใครสนใจวันนี้เดี๋ยวออกมาซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาร่วมออกมาซื้อแผ่นซีดีกันเลย
มิยาบิ มิยาบิ
มีอะบี
เอาอี
ไม่รู้จักนะคะ
อีคือ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มละครกันเลย เดี๋ยวพบกับเฮียหมู DVD นะคะ
อุ้ยว่ะ
เฮียหมูเป็นต้นตำรับขาย DVD แบบ original เลยค่ะ เป็นเจ้าของร้านเดิม
เจ้าของลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
40 กว่าปีแล้ว
40 กว่าปีแล้ว
ก๊อปมาตลอดชีวิต
เรียกลูกค้าด้วยเรียกลูกค้าด้วย
เรียกลูกค้าครับ ตอนนี้มีเรียวสติลนะครับแผ่นใหม่ครับ
มีหนังอะไรบ้าง
มีเรือสติลนะคะ
เรียวสติลนะครับ แล้วก็สามทหารเสือนะครับ
สามทหารเสือ
เปิดร้านแล้วนะแวะมาดู DVD ได้ วันนี้ DVD มีหนังใหม่ด้วย
ร้านผมเปิดตั้งแต่ตี 2 นะครับ
ไอ้แค่ร้านขายดีวีดีหรือแผงหมูอะ
เรียสติลครับ สารงานเสือนี่แนะนำเลยครับ
แกบไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ
เอา
แผ่นเท่าไหร่อ่ะ
แต่ละ139ครับ
โอ้ ของลิขสิทธิ์ของลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ครับขายลิขสิทธิ์
master ไหมคะเนี่ย master หรือเปล่า
master ชัวร์ครับ
ชัดไหมเสียงซูหรือเปล่า
master เลยครับเนี่ยรับจากโรงงานมา139เลยครับเนี่ย
ลดได้เท่าไหร่ครับ
เอาหน่อยนะ ขายหมูเลย
โรงงานมาก็แพงแล้วครับ
โรงงานก็แพง จะลดไม่ลด
กล้อง
จะลดไม่ลด
ทุกวันนี้กินเกลืออยู่นะครับเนี่ย
ต้องเก็บภาพด้านหน้าด้วยสิจ๊ะ
เก็บภาพด้านหน้าด้วยนะคะ
กล้องขยับได้ตลอด
ต้องเดินต้อง
กูหันหน้า
เอาเลยครับ สนใจสักกี่แผ่นครับ
หากล้อง
เอาแผ่นเดียวก่อนแล้วกันครับ
ในตัวอย่างหนังมีเยอะแยะเลยนะครับ
มีหนัง AV ไหมคะร้านนี้
นี่หนัง OOP เหรอครับ
หนังโอพี ไม่เอาไม่ซื้อ
มันเป็นตัวอย่างหนังครับ
ไม่เอาครับผม
หลอน
เอาเรื่องเดียวพอครับเอาสามทหารเสือครับผม
สามทางเสือ
โอ้ยคุย
เอียเคเหมือนหนังโป๊
เพื่อนๆว่าการ
ไม่ต้องทอนครับผม
ซื้อแผ่นซีดีแบบนี้
โอ้ ยผมเอาจริงนะครับเนี่ย
ผิดกฎหมายไหมคะ
ผิดค่ะ
ผิดนะคะผิด
แต่เขาซื้อลิขสิทธิ์ไม่ใช่หรอ
ซื้อลิขสิทธิ์
เขาเป็นหนังลิขสิทธิ์ป่ะน่ะ
น้องมีแผ่นอะไรขายบ้างเนี่ย
เป็นหนังโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ
ผิด
ผิดนะคะ
ขายแผ่นเท่าไหร่ครับ
139ครับ
อุ้ยไม่แพงอ่ะ
อันนี้เป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์นะคะ
ลิขสิทธิ์ครับลิขสิทธิ์
โอ้โห
จะมาเปิดตลาดใหม่
ลิขสิทธิ์
ขายอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะรวยก็สิทธิ์อ่ะ ฮะ
กินเกลือทุกวันไม่ต้องเชื่อพี่ดิ
งั้นพี่เอาแผ่นหนึ่งแล้วกัน
โอเคครับ
พี่อุดหนุนพี่อุดหนุน
เอเซ่อ่ะ
กระเป๋าหนัก
พี่รูดได้ปะพี่รูด
หล่อเปี๊ยะ หล่อเปี๊ยะซื้อ
รูดอะไรอ่ะ
ไม่รับบัตรเครดิตครับ
หนังเรื่องอะไรไปคะ
พี่มีสแตมป์อ่ะ
ไม่รับบัตรเครดิตครับ
พี่มีสแตมป์ลดได้ปะล่ะ
บัตรเครดิตไม่รับครับเนี่ยรับผ่านครับ
โอ้ย แล้วต่อไปพี่ใช้อะไรอ่ะ พี่เอาแผ่นนี้แล้วกันเอาลืมจ่ายตังค์
หล่อเปี๊ยะซื้อหนังอะไรไปคะ
อ่ะผมจะเก่าอ่ะ
หล่อเปี๊ยะไม่ตอบอ่ะ
ไม่น่าไว้ใจเลยครับเนี่ย
โทรพี่ศูนย์ก็สิทธิ์หมดแหละพี่ซื้อแผ่นนี้นะ
เอาแผ่นนี้นะ
ชัดนะ
เรื่องเอาเรื่องอะไรไปรู้ป่ะครับ
เดี๋ยวติวเดี๋ยวติว
อ๋อโอเคครับ
เรียวติว
เร็วสิ
กลับไปติว
แค่ซื้อแผ่นเดียวเนี่ยเราเป็นไลฟ์ก็รวยแล้วโง่เอ้ย พรุ่งนี้เจอกันปั๊มปั๊ม
ปั๊มปั๊ม
ปั๊มปากปั๊มปาก
ไปเติมน้ำมันเหรอ
นี่สอง
ปั๊มอะไรอ่ะเติมน้ำมันเหรอ
ซิกซี่
อ่ะเดินผ่านกล้อง
มาเดินมาเดินมาเดินมา
ไปซิกซี่หน่อยซิกซี่หน่อย
กูยังไม่เห็นเลยเขียนทำไมวะ
ร้านเปิดแล้วร้านเปิดแล้ว
เอาแล้ว DVD
ร้านแล้วเปิดร้านแล้ว
ร้านหล่อเปี๊ยะ DVD ตัวนี้มาเปิดเป็นคู่แข่งนะคะ
เลขเข้ามาครับเลขเข้ามา 3,100เท่านั้น3,100ว่าไงน้อง ขายอย่างเงี้ยเลยจะรวย
พี่
ทางนี้เลยพี่ถูกกว่าถูกกว่า
ผมขายลิขสิทธิ์ครับ
แผ่นเท่าไหร่คะ
139
แพงแพงซื้อร้านพี่กว่า3,100
ร้านนู้นเถอะ
มีหนังโป๊ป่ะครับ
แล้วโปรร้านพี่มีเติมทุกค่าทุกลีลา
ร้านหล่อเปี๊ยะเลยค่ะร้านหล่อเปี๊ยะเจ้าพ่อ DVD หนังโป๊แล้วค่ะ
ชาวพุทธนะครับเราชาวพุทธ
สำรวมหน่อยครับสำรวม
สำรวจ
ไม่เอาครับ
มาเลยเนาะคู่รักเข้าใหม่ประมาณอย่างนี้ต้องหาค่าดีๆ เอาเลยเนาะหลังร้านมีเลยหลังร้านด้วยหลังน้ำได้
มีเรื่องอะไรบ้างครับผม
เรื่องใหม่นี่มียาบีเอาอีกโซล่าโอ้โหสุดยอดเลย
โอ้ ย มาเต็มอ่ะ
นี่ขายแผ่นเท่าไหร่อะคะ
พี่3,100แล้วน้องน้องสวยๆอย่างนี้อยากได้ลีลาดีๆพี่ลดให้
เดี๋ยวไม่เหนื่อยเดี๋ยวไม่เหนื่อย
พี่อยู่ใจไว
กูรู้มึงเดินคลองถมมาบ่อย
มีคนกับสัตว์ป่ะครับ
โอ้ยอย่างนี้ก็แพงเลยนะน้องก็เข้าป่า เอาปะล่ะเดี๋ยวพี่แบบปึ๊ดเลยปึ๊ดเลย
ไปเลย
ปึ๊ดเลย
พี่ทำเองครับผม
อ๋อพี่ปั๊มเองน้องถ่ายอย่างเงี้ยไม่มีวันรวยหรอก
หมายถึงปั๊มคนกับสัตว์เองครับ
ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวรอเปียกเลย
เอามาน้องเอากี่แผ่น
ถ้าซื้อ100 แผ่นนี่ลดให้เท่าไหร่ครับ
โอ้
ซื้อไปของพี่ยืมเหรอครับ
3 แผ่น 100ครับ
เอาอะไรเลือกเลยน้องเลือกน้อง
ไปเลือกดิ เลือกดิ
เลือกสิอยากได้อะไรอยากได้อะไร
ใครสนใจแวะมาดูดีวีดีหน้าได้นะคะ
ซื้อแผ่นมันโกง ลิขสิทธิ์ก็ไม่จ่าย
เฮ้ยอย่าพูดมากขายไปอย่างเงี้ยไม่มีวันรวยหรอกโจรเอ้ย
ก็แดกเกินอยู่ทุกวันไม่รู้จะด่า
กินเกลืออย่างนั้นอ่ะเอาเพลงอะไรน้องเพลงอะไรน้องใต้ดินโดนดิน เป็นเอ็มเล็กขาใหญ่ขาเล็ก
ที่หล่อเปียเดินให้ฟัง
เอาอะไรน้องเอาอะไรน้องซื้อไป
ซื้อของนี่จะดูนี่จะดูนี่
โอ้ซื้อของจริง ไอ้พวกกรุงศิลป์
อะไรวะ กงฉิน
อ๋อ
นี่แหละเท่าไหร่
ร้านนั้นไม่มีโป๊เกนะครับ
139 ครับ
ไอ้เสียงกง
ผม
ร้านนี้ลิขสิทธิ์ครับ
ไม่มีโป๊เกนะครับร้านนั้นอ่ะ
เออร้านนี้มีโปรเกนะโปรเก
ได้ยังไงพี่ถาม
เอาได้แล้วได้แล้วตัง
พี่ลดไม่ได้หรอ ไม่ได้แล้วครับ 139
เอาไปครับผม
น้องอ่ะพี่ทอนพี่ทอน
แต่ร้านผมขายลิขสิทธิ์นะครับ
3 แผ่น
แผ่นร้อยเอาพี่รถให้อ่ะพี่ทอนอ่ะโอเคขอบคุณครับ
พี่เอาแผ่นหนึ่ง เอาเรื่องอะไรครับ
มีเรื่องอะไรบ้างอ่ะพี่
เออรวยแล้ววันนี้ปิดร้านกว่า
สามทหารเสือครับแนะนำ
สามทหารเสือ
เร็ว
เอาสามทหารเสือ
แนะนำสามทหารเสือเอาเรียวสติล
หนังเกย์ไหมน้องหนังเกย์
จ่ายตังค์ครับ
รอดอหัวเกียร์นิ่งนิ่งนิ่งเลย
จบคำนี้ก็รู้กันแล้ว
เรียกรถโรงพยาบาลให้กูแล้วกัน
เจ็บหนัก เจ็บหนัก
ไงน้อง
โกง
ทำไม มีกินว่ะ
ชาวพุทธนะเว้ยชาวพุทธ
เฮ้ย ไอ้ศาสนา เขากินไม่ได้แล้ว
เมื่อวานเราทำบุญไหม
ทำ เป็นเทียนรอบเมนเอ้ยรอบ
ล้อเมน เมนเนี่ยล้อเมนว่าเผาเหอะ
ไม่อยากจะขายแล้วรวยแล้ว
ได้กี่แผ่นได้กี่แผ่น
ปิดร้านแล้วโอ้วันนี้ได้มา200,000 กว่าไม่อยากจะคุย
ถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆจะซื้อร้านไหน
เห็นไหม
แสดงให้เห็นว่าเพื่อนๆผิดกฎหมายทุกคนนะ
ไม่ซื้อไม่ดูหนังดีวีดี
แล
ดูหนังอะไรคะ
บูเลอย่างเดียว
หนังสด
พี่ก็มีนะ
หนังสดไม่ดูเล่นเอง
ขายได้เลยมันเล่นเอง
เล่นเองถ่ายเองด้วย
ร้านแล้วไม่ได้ปิดร้าน
ปิดร้านแล้วนะคะปิดร้านแล้ววันนี้ปิดร้านแล้วนะคะ
แต่พรุ่งนี้เรามาขายแข่งกัน
ได้ เหนื่อยว่ะ
ไปค่ะวันที่3นะคะสาม
วันที่สามวันที่สาม
ค่ะ
อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วยอย่างนี้
อันนี้นางแบบมอเตอร์โชว์นะคะ
คอนเทนต์หนังเกย์เนี่ย
วันนี้เปิดร้านอีกแล้วรวยอีกแล้ววันนี้
ผมจะฟ้องผมจะฟ้องผมจะฟ้องตำรวจ
โอเคค่ะคนดีค่ะคนดี มันกดเลขจริงด้วยนะคะ ถึงก็
191จริง
ฮัลโหลครับ อ๋อสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าใครพูดสายนะครับ
อ๋อผมร้อยตำรวจตรีประกาศสิทธิ์พระเจ้าครับ
โคตรหล่ออ่ะ ประกาศสิทธิ์พระเจ้า
แต่ติดใช่ไหมครับ
เอาใช่ครับผมมีคุณมีเรื่องเดือดร้อนอะไรผมรับใช้ไหมครับ
อ๋อผมจะแจ้งครับมีคนขายหนังก๊อฟครับแผ่นไลท์ครับ
อ๋อไอ้พวกเวรสังคมอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการให้ครับคุณ
ด่าคนเดียว
ชื่ออะไรครับเนี่ย
กระทบทั้งห้องนะ
ผมชื่อเหมันครับ
อ๋อเหมันชื่อคิดใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการให้ครับผม
ครับมีเรื่องแจ้งครับมัน ทั้งตระกูลเลยครับมัน
ถ้าคุณ
อ๋อชื่อร้านอะไรนะอะไรนะ
ร้านหล่อเปี๊ยะครับ
หล่อเปียดีวีดี
อ๋อหล่อเปี๊ยะคิดจังอีกแล้วไอ้ร้านนี้ประจำ
มันมีสาขาสองอยู่นะครับ
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ
สาขาสองนี่เกษมขายครับ
โอเคครับผม
เสียงขาย
ครับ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 
ลืมพ่อแล้ว
ครับ
กูลืมพ่อแล้ว เฟรม
เอาวันนี้เราเปิดร้านแข่งขายกันดีกว่า
ไงน้องเมื่อวานกินแกบล่ะวันนี้พี่รวยว่ะ
ได้เท่าไหร่เมื่อวานได้เท่าไหร่
วันได้200,000 กว่าเลี้ยงสาวๆโคโยตี้เพียบเลย
อุ้ยผัวเมีย
หนังพี่เมื่อวานห่วยมากเลยอ่ะ
ทำไมอะน้อง
กระตุกทั้งเรื่องเลยอ่ะ
ไม่ต้องกระตุกมากเลยเข้าเกียร์ โอ้ถ้าไม่เข้าเกียร์มันก็ไม่กระตุกหรอก อ้าวน้องเปลี่ยนเมียใหม่แล้วเหรอ อ๋อตีฉิบเลยน้องตีฉิบ
ร้านเขากระตุกร้านน้องผมนี่ลื่นๆเลย
ตีชิง
เรื่อยๆเลย
อยากดูกระตุกกระตุกอะครับผม
กระตุกกระตุกเดี๋ยวพี่อัดให้ใหม่น้อง
มีเรื่องอะไรแนะนำ กระตุกกว่าเดิมอีก
ฮะ
มีเรื่องอะไรแนะนำบ้างครับ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยว่ะพี่ยังไม่ถ่ายเพิ่มเลยอ่ะ
ไม่มีหรอกมันยังไม่ไปซื้อจากร้านผมมันจะมีได้ไง
ไม่ได้ถ่ายเพิ่ม
งั้นเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันผมแต่งยังไม่หมดเลย
เออไปรีบดูรีบดู
ไป
ที่ไหนแล้วล่ะ
วันนี้เงียบเหรอ
บอกว่าอะไรนะ
เฮ้ยน้องแจ้งตำรวจ
ว่าไงพี่
ใช้คำว่ามืดก็ได้โอ้ย
พี่ พี่แบบว่ามันอารมณ์ขึ้นเลยนะ
อ๋อ อยากออกกำลังกายตอนดึก
เออคุณน้องรู้ใจมากโอ้
อ๋อ โอ้ยอย่าเสียเหงื่อเสียน้ำ
จัดไปน้องมีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยบอกพี่หน่อย
จัดไป
โอ้ยพี่ผมแนะนำเลยเนี่ยคนเนี้ย
ดิ ไหน
เนี่ยลีลาเด็ด
พี่ได้ 11 ในคืนเดียวอ่ะมีป่ะ
สุดยอด 11ต้องแพงหน่อยนะค่าตั๋วไม่ต้องแพง เอาผมเอาพี่350แล้วกันแผ่นเนี้ย
โอ้แพงพี่
แต่ไฮเดฟแล้วพี่ชัดทุกรูขุมขน
ไอเดียเพื่อ
เสียงนี่ซีดซีดเลย
ลูกของขน
โอ้น้องนี่จัดเต็มมากเฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่มา
ได้พี่ได้
ร้านนี้มันมีขายไหมเนี่ย
ของผมหนังลิขสิทธิ์เลยครับมีเรียสติลเพิ่งออกครับ
อ๋อเหรอ
เนี่ยไปลิขสิทธิ์ครับ
ไป
เป็นลิขสิทธิ์
ใช้ได้ได้โอ้ยเดี๋ยวลอง
เฮ้ยไม่เหมือนร้านนั้นครับ โกง
โอ้พี่
เฮ้ย
ขายแบบนั้นป่านนี้ชาตินี้ไม่มีใครรวยแล้ว
แต่ร้าน
สังคมนรก
เมื่อกี้คุณนี่คุณว่าอะไรครับ
อ๋อ
เมื่อกี้ร้านนี่คุณร้านอะไรนะร้านอะไรนะ
ร้านหล่อเปี๊ยกดีวีดีครับ
เอาหลอกไปขีดจ่านี่มันดังๆใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหเจอแล้ว
มาทำไมพี่ขอแล้วแชร์ไหม
เจอแล้ว
ทำแล้ว
ขอรู้ลิขสิทธิ์นะครับ
โอ้ผมไม่มีหรอกใครก็ทำกัน
ครับผม FBI ครับ
ฮะ
FBI
มาไงพี่
FBI มาจับหนัง
มาไงครับ
ผม ร้อยตำรวจตรีประกาศสิทธิ์พระเจ้าครับขอดู
การสินเจ้า
ใบ สิทธิ์คุณหน่อยครับ
ไม่มีครับพี่
งั้นคุณมากับผมผมไม่มีสิทธิ์พูดผมปาก
ไปไหนครับ
คุณมีผู้ในศาลรู้ไหมการที่คุณทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย มันละเมิดสิทธิทางปัญญาของคนอื่นเขา
ได้
คุณมีโทษทั้งจำทั้งปรับ จำ6 ปีไม่เกินปรับไม่เกิน40,000 บาทเข้าใจไหมครับ อาปากพูดกับผมเนี่ยครับ
ก็มึงบอกไม่ให้พูดเหรอ
ทีหลังคุณจะทำนะครับ ทีหลังคุณจะทำนะครับ
ถ้าผมรอดมาได้ผมก็ไม่ทำแล้วครับ
มาลงข้างผมมาลงข้างผม
ครับผม
รอดได้
เราได้น้ำเรา
จบแล้วนะคะ ก็เห็นไหมคะว่าผลของการที่ขายของแบบว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ มันเกิดขึ้นยังไง เป็นไงคะ คุณหล่อเปียะกิจกระจ่างเป็นไง เข้าฟังเตนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ โทษโดยอ้อมนะคะ ของการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ก็ต้องมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาทนะคะ ขึ้นไปค่ะ แล้วก็หากเป็นการกระทำนะคะ เพื่อการค้าค่ะมีโทษจำคุกด้วยนะคะ 3 เดือนถึง 2 ปีค่ะ หรือว่าปรับตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 400,000 บาทนะคะ หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
โอ้ยตลอดตลอด
แล้วก็โทษโดยตรงนะคะของการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ ก็มีโทษปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทนะคะ ค่ะพฤติกรรมที่ละเมิดดังกล่าวนะคะ เพื่อการค้าค่ะ ผู้กระทำจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 4 ปีนะคะ หรือว่าปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 800,000 บาทนะคะ หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ค่ะ แล้วก็กลุ่มของเรานะคะ ขอจบการนำเสนอละครลิขสิทธิ์ไว้แค่นี้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ